มาดูที่ Disney หน่อยนะครับ Disney นี่ก็มีประเด็นนะเมื่อวานนี้หุ้นตกเมื่อคืนดีกว่านะล่าๆเลยนะหุ้นก็ตกมาระดับหนึ่งนะครับที่ฟลอริดานะมีปัญหา กับคุณ DeSantis นะฮะคุณ DeSantis เนี่ยเขาเป็นสสริพับลิกันที่เรียกว่าตอนนี้มาแรงแซงทางโค้งนะฮะเรียกว่าผมเล่าคร่าวๆแล้วกันนะเขามีแผนที่จะเป็นเขาเรียกว่า land use bill นะครับคือพัฒนา land นะครับแล้วก็ตั้งใจเนี่ยจะไปทำ แผนพัฒนาที่ดินนะครับแต่ที่ดินที่ฟลอริดาเนี่ยคือ Disney เขามีสวนสนุกอยู่ที่ฟลอริดาถูกป่ะเสร็จแล้วก็ไอ้แผนพัฒนาที่ดินเนี่ยมันก็คือไป รอบๆนั่นแหละนะฮะที่จะไปทำรู้สึกเหมือนจะไปทำคุกนะ prison แล้วก็ทำอะไรบางอย่างนะฮะเออ แต่มันจะติดกับ Disney ไง ทีนี้มันก็มีประเด็นกันว่าว่ากันไปนะแต่ตอนนี้ล่าสุดเนี่ย Disney ตัดสินใจจะสู้นะฟ้องคดีสู้กับ คุณ DeSantis แล้วกันนะเราคร่าวๆนะประมาณนี้ DeSantis เนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีเขาเป็นเขาเรียกเขาเข้ามาทำโปรเจกต์นี้นะเพื่อที่จะ รับคะแนนเสียงนะครับถ้าเขาสามารถทำโปรเจกต์นี้สำเร็จเนี่ยเขาอาจจะได้เป็นถึงตัวแทนของพรรครีพับลิกันแล้วเข้าชิง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีตำแหน่งประธานาธิบดีเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกตัวเต็งหนึ่งที่ เอ่อก็มองข้ามไม่ได้แล้วกันนะนอกเหนือจากคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องมองตรงนี้ด้วยเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย DeSantis เนี่ยก็พยายามจะ ดันโปรเจกต์นี้ให้ได้นะสุดโต่งเลยนะครับมีการออกมาขู่ด้วยนะบอกว่า เอ่อ I have couple of words นะครับอันนี้เป็นคำพูดของคุณ อิกโนเกตเลียนะครับคือคนคืออีกสสริพับลิกันคนหนึ่งที่เอาเรื่องนี้เข้าสภาไปนะครับสภาเมืองนะก็มีการแหมคล้ายๆกับขู่ฝั่ง Disney นะ I have a couple of words Disney ผมมันมีคำพูดบางอย่างที่จะส่งไปถึง Disney นะ You are not going to win this fight นะคุณถ้าคุณจะสู้กับพวกเราคุณจะฟ้องพวกเราเนี่ย คุณไม่ชนะหรอกนะครับ The governor will นะครับสุดท้าย the governor เนี่ยรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยจะชนะนะครับ one word of advice หนึ่งคำเลยนะ เป็นแบบผมแนะนำคุณเลยนะสักคำหนึ่งนะฮะ for Disney going forward let it go just let it go คุณคุณอย่ามาสู้กับเราเลยคุณ just let it go คุณก็อยู่ของคุณไปทำหน้าที่ของคุณไป อย่ามาสู้ให้เสียเวลาเพราะสู้แล้ว ก็มีแต่แพ้กับแพ้นี่นะฮะเรียกว่าหนักอยู่พอสมควรนะนี่คือ เอ่อเป็นประเด็น topic พาดหัวข่าวของหลายๆสำนักเลยนะก็เอามาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะฮะ ทางฝั่งของ ซี อี โอ นะครับคุณบ๊อบ ไอเกอร์เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรมากมายนะครับ that don't appear to be talking to DeSantis นะฮะยังไม่ได้พูดอะไรมากมายแต่ว่าก็ดูเหมือนว่า ทางผู้คนสนิทแล้วกันของอีเกอร์เนี่ยเขาก็มาบอกว่า Disney ก็ไม่กลัวที่จะสู้นะฮะ It's almost like every time DeSantis say these crazy things Bob come out ahead นะฮะก็ เอ่อ ไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ว่าก็เหมือนไม่กลัวที่จะสู้ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะว่า Disney สู้แล้วจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องของการแผนพัฒนาที่ดินเนี่ยนะ เรื่อง detail คงไม่ลงมากมายนะ เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่ามีปัญหากัน แล้วก็หุ้น Disney ก็เลยตกด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น